สวัสดีค่ะทุกคนและพบกับมิวอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสบายกันดีใช่ไหม คือจริงๆแล้วตอนนี้แอบหิวนิดนึงนะ แต่ว่าแบบก็ยังพอทนได้ เรามาคุยกันก่อนดีกว่าเนาะนิดหนึ่งวันนี้อยากจะแบบคุยเป็นชิวๆนิดนึง เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก็มีน้องๆกับคนที่สนใจจะไป Work and Travel เนี่ยนะ ทัก inbox กันมาแบบค่อนข้างจะต่อเนื่อง ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะถามว่าไปเอเจนต์ไหนดีมิวแนะนำเอเจนต์หน่อยถ้าจ่ายแพงกว่างานจะปังกว่าไหม จะโดนหลอกไหม คือจริงๆก็ตอบคำถามทุกคนนะว่าเราก็ไม่ได้เชียร์ว่าแบบเฮ้ยไปเอเจนต์ A เลยเราเคยไปมาคือทุกอย่างดี perfect อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเรารู้สึกว่ามาตรฐานแต่ละคนในการเลือกเอเจนซี่เนี่ยมันต่างกันเว้ยเอ้ยยุงยุงยุงบางคนเนี่ยคือบอกว่าเอเจนต์ A เนี่ยดีมากใช่ป่ะไปตามไงน้องก็แบบโอ๊ยพี่มิวบอกว่าเอเจนต์ A เนี่ยดีเลิศมาก confirm ใช่ป่ะแล้วก็แบบก็ไปตามแล้วพอไปแล้วเอ้ยน้องไม่ประทับใจไม่เหมือนอย่างที่น้องคาดหวังไว้คือมิวก็ไม่รู้ว่าทุกคนมีความ คาดหวังการดูแลของเอเจนซี่มากน้อยขนาดไหนเราก็เลยแบบไม่กล้าจะแนะนำอย่างนั้นส่วนใหญ่ก็ให้คำแนะนำเป็นคำแนะนำกลางๆแต่น้องก็แบบ เมื่อไหร่แบบจะทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการเลือกเอเจนต์อะไรเงี้ย เราก็เลยมานั่งคิดว่าแบบ ตอนที่เราเลือกเอเจนต์เนี่ยเรามีวิธีการเลือกยังไงถูกปะ เราก็เลยย้อนกลับไปคิดว่าตอนนั้นเนี่ยเราก็น่าจะทำเหมือนทุกคนแหละใช่ไหมที่แบบเข้าพันทิปไงแล้วก็ไปพิมพ์ดูว่าแบบเอเจนต์นี้ดีไหมอันนี้ดีไหมสมมติว่าเรากำลังอ่านของเอเจนต์ A อยู่ใช่ปะแล้วก็แบบอุ๊ยเอเจนต์นี้แหละดีแหละอ่านจบแล้วเดี๋ยวเราจะแบบไปสมัครเลยมันดีแน่นอนอ่านไปอ่านมาอ่านจากกระทู้นี้ไปอีกกระทู้หนึ่งแล้วแบบ เอ๊ะหรือว่ามันไม่ดีวะหรือว่าแบบเราคิดผิดวะอะไรเงี้ยใช่ปะเราก็เลยแบบอ่านไปเรื่อยๆแล้วยิ่งอ่านเราก็จะค้นพบว่าแบบ เฮ้ยมันไม่มีเอเจนต์ไหนที่ perfect 100%แล้วสุดท้ายเราก็กลับมาจุดเดิมก็คือแล้วเราจะไปเอเจนต์ไหนดีถูกปะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าแล้วตอนนั้นเราทำยังไงตอนนั้นเนี่ยจำได้ว่า ไปถามคนที่เรารู้จักแล้วก็ไปถามพวกแบบรุ่นพี่ที่เคยไป Work and Travel มาแล้วก็ให้เขาแนะนำเอเจนซี่บวกกับถามประสบการณ์เขาว่าแบบไปเอเจนซี่ไปเอเจนซี่โอ้ไปเอเจนซี่โอ้นี่ไงหิวไงมันพูดติดอ่ะ ไปเอเจนซี่นี้เนี่ยดีไหมแล้วเอเจนซี่นี้เนี่ยดูแลยังไง พาไปทำวีซ่าไหม แล้วก็ตอบคำถามเร็วไหมตอบเมลเร็วไหมอะไรประมาณเนี้ยเหมือนทำ research อะสำรวจมาแล้วเราก็จะรู้ว่าแบบ เอเจนซี่ไหนที่เหมาะกับเราพอหลังจากนั้นใช่ไหมเราก็ list มาเว้ยพอหลังจากเรา list มาได้สักประมาณ 2-3 เอเจนซี่ที่เราไว้วางใจในระดับหนึ่งเราก็เอาราคามาเป็นตัวตัดสินว่าโอเคเอเจนซี่นี้มีสวัสดิการแบบนี้ราคาเท่านี้ถูกกว่าอะไรกว่าโอเคนะเราก็เลือกอันนั้นก็คือตอนจบแล้วเราก็ใช้ราคาเป็นตัวตัดสินแต่ว่าอันดับแรกเราก็เลือกถึงความเอาใจใส่หรือความปลอดภัยของเอเจนซี่นิดนึงเพราะว่าเราไปอยู่ที่อเมริกาประมาณ 3-4 เดือนไงไม่ใช่ 3-4 วันรอบคอบนิดนึง อยากจะบอกว่าถ้าใครเนี่ยแบบได้เอเจนต์ ดีเนี่ยยิ่งกว่าถูกลอตเตอรี่ถ้าเราได้เอเจนซี่ดีคือเราได้เปรียบมากเพราะว่าเอเจนซี่อย่างที่ทุกคนรู้กันว่าก่อนที่เราจะไปใช่ไหมเอเจนซี่จะเป็นคนประสานงานไม่ว่าจะเป็นการเตรียมเอกสารการสัมภาษณ์วีซ่าบางเอเจนซี่ก็จะพาแบบไปสัมภาษณ์วีซ่าเองบางเอเจนซี่ก็ให้ไปเองการนัดวันสัมภาษณ์ของนายจ้างบางนายจ้างก็สัมภาษณ์ผ่าน Skype บางนายจ้างก็บินมาสัมภาษณ์โดยตรงอะไรเงี้ยซึ่งเราก็โดนสัมภาษณ์แบบ2แบบคือครั้งแรกที่ไปเนี่ยสัมภาษณ์กับนายจ้างตัวต่อตัวที่เขาบินมาสัมภาษณ์ที่ไทยส่วนรอบที่2เนี่ยเราก็สัมภาษณ์ทาง Skype เราเลือกเอเจนซี่ดีเนี่ย คือทุกอย่างมันก็จะง่ายขึ้นไงใช่ปะ แต่ถ้าถามว่าถ้ากลัวเอเจนซี่หลอกอะเราจะรู้ได้ยังไงเราก็อาจจะแบบ ลองดูว่า เอเจนซี่นี้มีความน่าเชื่อถือขนาดไหนจากไปดูว่าออฟฟิศอยู่ที่ไหนมีออฟฟิศอยู่จริงไหม เปิดมาแล้วกี่ปีพนักงานมีความเป็นมืออาชีพขนาดไหนอาจจะดูจากการแบบตอบคำถามเราถามปุ๊บตอบปั๊บตอบ เร็วการตอบคำถามอ่ะมันจะช่วยสแกนได้ว่าเอเจนซี่มีความเป็นมืออาชีพระดับไหน แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องของการใส่ใจว่าแบบเขามีความใส่ใจเราขนาดไหนอะไรเงี้ย แล้วก็ที่สำคัญเลยคือคนบางคนมีความเชื่อว่าถ้าเกิดเราจ่ายเอเจนซี่ที่แพงกว่าเราจะได้งานที่ปังกว่าหรือเปล่าคืออันเนี้ยก็เข้าใจนะว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่จะคิดว่าอะไรที่จ่ายแพงกว่ามักจะเป็นสิ่งที่ดีกว่าถูกไหมแต่แบบ สำหรับกรณีเนี้ยมันก็ไม่เสมอไปไงคือจากประสบการณ์เนี่ยเราคิดว่ามันไม่เกี่ยวกันยกตัวอย่างเช่นเราเลือกเอเจนซี่ที่แบบแพงที่สุดเลยแต่เรากลับไปสมัครช่วงโค้งสุดท้ายของการรับสมัครการไป Work and Travel ณ ตอนนั้นไม่ว่าเราจะจ่ายเอเจนซี่แพงขนาดไหนแต่เราไปสมัครช่วงสุดท้าย งานที่ได้ตัวเลือกเนี่ยก็จะน้อยลง เพราะงานที่ดีๆเนี่ยคนที่สมัครช่วงแรกใช่ปะเขาก็จะเลือกไปหมดแล้ว มันก็จะเหลืองานที่แบบ 1 ค่าแรงค่อนข้างต่ำ 2 ไม่มีที่พักให้ 3 ห่างไกลความเจริญหรืออะไรอย่างเงี้ย คือเป็นงานที่คนอื่นเขาไม่เอาแล้วอะเพราะฉะนั้นในความคิดของมิวเนี่ยคือเอเจนซี่แพงไม่ได้หมายความว่าจะได้งานปังเสมอไป แต่ว่าเวลามีส่วนเกี่ยวข้องมากกว่า ถ้าเราเกิดตัดสินใจได้เร็ววางแผนมาดี เราสมัครเร็ว เราจะมีตัวเลือกมากกว่าคนอื่น ไม่ใช่ในเชิงของงานแค่อย่างเดียว คืออาจจะมีในเชิงของตัวโปรโมชั่นของทางเอเจนซี่ในช่วงของการรับสมัครแรกๆเนี่ยเอเจนซี่ก็จะมีพวกโปรโมชั่นให้ เช่น ลดค่าสมัคร 3,000 ถึง 5,000 อะไรอย่างนี้ ซึ่งแต่ละอันก็จะไม่เหมือนกันลองไป search ดูเนาะเพื่อเอาไปประกอบการตัดสินใจของตัวเองเนาะคือสำหรับคลิปวิดีโอเนี้ยไม่ได้ทำมาเพื่อมาเจาะจงว่าควรจะไปเอเจนซี่ A B C หรือ D คืออย่างที่บอกไปว่ามาตรฐานของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันก็เลยไม่สามารถบอกได้ว่าอะไรดีสำหรับใคร แต่คืออยากให้เอาที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยไปลองหาดูว่าตัวเองเหมาะกับแบบไหนมากกว่า เอเจนซี่ไม่ดีมีผลยังไงถูกไหมคืออันนี้จากประสบการณ์โดยตรงเลยนะ ขอไม่ระบุชื่อเอเจนซี่ตอนนั้นเนี่ยได้งานที่หนึ่งที่วอชิงตันดีซีซึ่งตอนนั้นเลือกงานเพราะว่างานนั้นอะได้ rate ค่อนข้างสูง แต่ว่าไม่มีที่พัก เราก็คุยกับ agent ว่าเออเนี่ยถ้ามันไม่มีที่พักจริงๆอะ you ช่วย I หาได้ใช่ไหมอะไรเงี้ย ตอนนั้นเนี่ยที่ยังไม่จ่ายตังค์เนี่ยทาง agent ก็แบบโอเคเดี๋ยวช่วยหาให้ช่วยดูให้อ่ะพอเราจ่ายตังค์ไปปุ๊บก็ไม่ได้ตามเรื่องเออคือเหมือนแบบปล่อยปล่อยไม่ได้ช่วยเราดูที่พักเราก็เริ่มแบบตังหงิดตังหงิดนิดนึงว่าเอ๊ะเปิดฉากไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่เมื่อจ่ายตังค์ไปแล้วเราก็ต้องเดินหน้าต่อไป เราก็เลยทำการ search หาที่พักเองคุยเองอะไรเอง แล้วอีกประมาณไม่กี่วันน่ะก็บินแล้วอะตอนนั้นอะเอเจนซี่ที่ไทยก็บอกว่าเนี่ยทางงูนะต้องการให้เราไปทำงานเนี่ยค่อนข้างจะด่วนยิ่งพรุ่งนี้ได้ยิ่งเนี่ยยิ่งดีเลยเราก็บอกว่า เอออย่างนั้นเราบินวันที่ 22 ก็ได้อะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นเป็นวันที่ 22 พฤษภาจำได้แม่นมาก พอไปถึงที่นู่นเนี่ยอีเมลบอกนายจ้างว่าเนี่ยฉันถึงแล้วนะอะไรเงี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยฉันจะเข้าไปที่ทำงานนะ เดี๋ยวฉันขอศึกษาเส้นทางการไปที่ทำงานหน่อยตอนนี้ฉันอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือที่ทำงานส่งตอบกลับมาว่าคุณสามารถเริ่มงานได้อีก 2 อาทิตย์นะพรุ่งนี้ยังไม่ต้องมาอารมณ์ประมาณเนี้ยเราก็แบบ คืออะไรอะเราให้รีบมาทำไมอะอีก2อาทิตย์อะแล้วถ้าไม่มีงานแล้วแบบ จ่ายค่าเช่าบ้านไปแล้ว คือตอนนั้นเนี่ยพก pocket money ไป 1,000 เหรียญจ่ายค่าบ้านไปแล้ว 300 ค่าซิมเน็ตอยู่ในเมืองจะไม่ใช้เน็ตก็ไม่ได้ ไหนจะค่านู่นนั่นนี่จิปาถะอีก อยู่มาบอกว่าให้ฉันเริ่มงานอีก 2 อาทิตย์ติดต่อเอเจนซี่ที่ไทย 3 วันเพิ่งตอบกลับอย่างเงี้ย หลังจากนั้นไม่พอแก้ไขปัญหาอะไรให้ไม่ได้ เราจะต้องติดต่อทางองค์กรที่อยู่อเมริกาเองเพื่อให้เขา คุยกับนายจ้างที่อเมริกาอย่างนี้ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเลื่อนมาได้เร็วขึ้น 1 อาทิตย์ เสียเวลาไปอีก 1 อาทิตย์ ค่าแรงก็ไม่ได้ ค่าใช้จ่ายก็มี แล้วทำงานไปสักพักหนึ่ง งานที่ทำอยู่ตอนนั้นก็โดนตัดชั่วโมง แล้วเราก็แบบคือโอ๊ยมันมีเรื่องเยอะมาก คือเราก็ให้เพื่อนต่างรัฐเนี่ยติดต่ออีกนายจ้างหนึ่งที่เขาทำงานอยู่ แล้วเขาก็ตกลงรับ เราก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวเราย้ายรัฐดีกว่าไปอยู่กับเพื่อน นางก็ทำงานเป็นเชฟ แล้วก็มีบ้านอยู่ที่นู่น ซึ่งนางบอกว่าถ้าไปอยู่กับนางเนี่ยไม่ต้องจ่ายค่าเช่าบ้านก็ได้ you ช่วยฉันจ่ายแค่แบบค่ากับข้าวอะไรอย่างนี้ เราก็เลยคิดว่าเออโอเค เราย้ายไปอยู่ที่นู่นไปทำงานก็ไปทำงานพร้อมกัน แล้วก็แบบเออชีวิตเนี่ยถ้าจะโอเค ปรากฏว่าเอเจนต์ที่ไทยบอกว่าไม่อนุญาตถ้า you ย้ายคือจะโดน terminate visa อ้าว สัญญาที่บอกไว้ว่าให้ทำอาทิตย์ละ 40 ชั่วโมง พอมาทำจริงก็ไม่ถึง แล้วยังไม่ให้ย้ายงานอีก คือทุกอย่างแบบ คืออะไร เราก็เลยติดต่อไปที่แบบคนดูแลทาง US เนี่ย เขาก็บอกมาว่า เฮ้ย ถ้าอย่างนี้จะต้องฟ้องนะขึ้นศาลนะ you โอเคไหม เราก็แบบตลกปะเนี่ย1 เดือนครึ่งจะกลับบ้านแล้ว จะต้องขึ้นศาลเลยเนี่ย แล้วก็แบบ what ใช่เหรอ มันใช่เหรอ ก็แบบ complain ตบท้ายไปค่อนข้างเยอะด้วยความแบบโมโหแล้วความไม่แฟร์แล้วความที่เราแบบเรารับไม่ได้อะไรเงี้ย อีกประมาณอาทิตย์นิดๆทางองค์กรของอเมริกาก็ลงมาดูที่ทำงานอะไรเงี้ย แล้วเอเจนต์ไทยตอนนั้นก็ไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่นะจริงๆ ก็แอบผิดหวังนิดหนึ่งแต่ก็ถ้าคิดในแง่บวกแบบบวกมากๆก็คือ การที่เขาทอดทิ้งเราทำให้เราเป็นคนที่แบบ strong ขึ้น แก้ไขปัญหาอะไรได้ดีขึ้น ก็หลังจากกลับมาไทยเราก็รู้สึกว่าโอ๊ยเรากลายเป็นอีกคนหนึ่งไม่มีอะไรที่เป็นปัญหาจากเมื่อก่อนชอบทำเรื่องเล็กๆ น้อยๆให้เป็นปัญหา ปัจจุบันก็คือแบบไม่มีอะไรเป็นปัญหาอยู่อย่างชิลมากอะไรอย่างเงี้ยสรุปนิดนึงโอ๊ยนี่เล่าไปไกลมากเลยนะคือสรุปให้ฟังก็คือ การเลือกเอเจนต์มีความสำคัญต่อชีวิตมากเลยทีเดียว อาจจะไม่ใช่ทุกอย่างแต่ก็สำคัญอะอยากจะฝากตรงนี้ไว้ด้วยเนาะว่าถ้าเลือกเอเจนต์ดี ทุกอย่างก็จะง่ายขึ้นมากๆ อย่างที่บอกค่ะ อย่าลืมไปถามคนที่รู้จักว่าเอเจนต์อันไหนดีสำรวจดู แล้วก็อาจจะใช้เกณฑ์ของตัวเอง อาจจะเป็นในเรื่องของค่าโครงการในการตัดสินใจ หรือจะเป็นมาตรฐานอย่างอื่นก็ได้แล้วแต่เราเลย ก็ถ้ายังไงก็ลองไปถามดูเผื่อว่าคนที่เราถามเนี่ยอาจจะมี connection เอเจนซี่ไงแล้วได้แบบราคาพิเศษอ่ะไม่ค่อยงกเลย ถ้าได้ราคาพิเศษก็ดีไงประหยัด ก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกันเนาะ ถ้ามีคำถามอะไรอย่างอื่นก็ส่งเข้ามาใน inbox ก็ได้หรือในคอมเมนต์ก็ได้ แล้วเดี๋ยวจะทำวิดีโอขึ้นมาใหม่ ซึ่งเราก็ค้างกันอยู่หลายวิดีโออยู่เนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ข้างล่างด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่วันนี้ไปก่อน ไปกินข้าวแล้ว บ๊ายบาย